ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรุ่นอะไรครับน้องขิม
Realme ห้า ไอ ค่ะ
อ่า realme ห้า ไอ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ครับ
ของเลย
นี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ของ Realme สาม ที่เราแกะ รีวิวไปเมื่อกี้นะครับผม ตัวนี้ นี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ มีในส่วนของเข็มจิ้มซิมอยู่ในตรงนี้นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ น้องแกะนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่า ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น fast charge นะครับ เอาปุ๊บ ตัวนี้อ่า จุดชาร์จก็ยังเป็นในส่วนของตัว อ่า ไมโคร ยู เอส บี นะครับ แต่อะแดปเตอร์นะครับ อ่า ให้มาเป็น ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของระบบ fast charge แล้วนะครับ นี้ ไม่มีหูฟังมาให้ในกล่องนะครับ ครับ น้องขิมครับ วันนี้ตัวเครื่องที่เราได้มา วันนี้เป็นสีอะไรครับ
เป็นสีกรีนค่ะ
อ่า สีเขียวคล้ายๆกับ อ่า แมงทับ แมงทับทิมหรือเปล่าครับ แนว อ่า ครับผม สีเขียวๆนะครับผม อ่า ตัวนี้ราคาเปิดตัวเท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดตัว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อ่า มีสีอะไรบ้างครับ
มีสีกรีนกับสีบลูค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องแนะนำนะครับ
ค่ะ ก็จะหน้าจอก็ขนาด หกจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นรูปหยดน้ำค่ะ
อ๋อ หน้าจอใหญ่นะครับ ดูแชท คุยแชท คุยไลน์ แล้วก็ดูคลิปวิดีโอได้ ไอ ชัดเจนเลยนะครับ ต่อไปครับ
ต่อไปค่ะ กล้องหน้านะคะจะ แปด ล้าน มีความคมชัด แปด ล้านค่ะ แล้วก็กล้องหลังนะคะ โอ้ มาสี่ตัวเลยค่ะ
โอ้โห กล้องหลังสี่ตัวเลยนะครับ ในส่วนของราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้
ค่ะก็ตัวแรกก็จะ สิบสอง ล้านค่ะ แล้วก็ แปด ล้าน สอง ล้าน สอง ล้านค่ะ
ในส่วนของตัวกล้องนะครับ มีถึงสี่เลนเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของการช่วยโฟกัสนะครับ เรื่องของการถ่ายภาพมุมกว้างนั่นเองนะครับผม แล้วก็เรื่องของการวัดระยะ เขาเรียกว่าตื้นลึกหนาบางของวัตถุที่เราจะถ่ายนะครับ ทำให้รูปออกถ่ายออกมาเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อไปในส่วนของรุ่นนี้ใช้ ซี พี ยู อะไรครับ
ใช้ ซี พี ยู Snapdragon ค่ะ หกหกห้า เอ ไอ พี ค่ะ มีความเร็วสองกิกะเฮิรตซ์ค่ะ
ความเร็ว อ๋อครับ แล้วก็ Android นะครับ
รุ่นตัวนี้จะเป็น Android เก้า ค่ะ
อ่า ตอนนี้มาเป็น Android เก้า นะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็น Android สิบ ได้มาเป็น Android เก้า ก็ถือว่ายังไม่น้อยหน้านะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับ
ค่ะ ส่วนหน่วยความจำนะคะ จะมีแรมสี่ รอมหกสิบสี่จิกค่ะ กับแรมสี่ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะ
อ่าครับ ก็อย่างที่ผมอ่ารีวิวในส่วนของตัว ซี สาม ไปนะครับ ว่าถ้าคุณลูกค้าครับเข้าไปเลือกซื้อที่ร้านนะครับ ก็ให้ดูนะครับที่ตัวกล่องที่เราจะซื้อเนี่ยครับ ว่ามันเป็นตัวแรมสี่ รอมหกสิบสี่ หรือเป็นแรมสี่ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้ที่ในมือที่ผมถืออยู่จะเป็นในส่วนของแรมสี่ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งทำให้การจัดเก็บข้อมูลนะครับ คนที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าคุยแชทนะครับ ไลน์ Facebook พวกนี้นะครับ หรือว่ามีกิจกรรมทางโซเชียลมีเดียเยอะๆนะครับ ก็แนะนำให้มองหาตัวที่อ่ารอมในตัวเครื่องเยอะๆนะครับ เน้นนะครับ ไม่ใช่ Memory Card ภายนอกนะครับ เป็นหน่วยความจำภายในตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันตั้งแต่ อ่าระบบ Android หก ขึ้นไปเนี่ย แอปพลิเคชันทุกแอปพลิเคชันจะอยู่ในตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเครื่องที่มีแรมอ่าเครื่องที่มีรอมน้อยๆเนี่ยจะโหลดแอปได้น้อยนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานไปเครื่องก็จะอืดครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะถ้า หน่วยความจำในตัวเครื่องเยอะนะครับ เวลาการใช้งานเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้มันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้ครับ ต่อไปครับ
ส่วนรุ่นนี้นะคะ แบตเตอรี่แบบจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ แบบทนมากค่ะ
โอ้ โอเคครับ ตัวนี้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์น่าจะอยู่ได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนี่ผมว่าได้สบายนะครับตัวนี้ครับ
แล้วก็แต่รุ่นนี้จะรองรับ สี่จี ค่ะ แต่ยังไม่รองรับ ห้าจี ค่ะ ก็จะเป็นระบบ สอง ซิมการ์ดค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวถาดใส่ซิมเนี่ยจะเป็นอ่า triple หรือว่า ไฮบริดนั่นเองนะครับผมอ่าตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวอ่า triple slot นะครับ ก็คือสามารถใส่ได้ทั้งอ่าซิมหนึ่งซิมสองแล้วก็ memory card นั่นเองนะครับ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยจะเป็น hybrid slot ก็คือระหว่าง memory card กับซิมสองเนี่ยต้องเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับผมตัวนี้นี่ครับข้อดีของมันนะครับผม
ค่ะ ส่วนจะมาทวนสเปคกันนะคะ รุ่นนี้จะเปิดตัวประมาณอยู่ที่ สี่พัน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หน้าจอ หกจุดห้า นิ้วเป็นทรงหยดน้ำนะคะ กล้องหน้าก็จะ แปด ล้านค่ะ ส่วนกล้องหลังจะมี สี่ ตัวนะคะ มี สิบสอง ล้าน แปด ล้าน สอง ล้าน แล้วก็ สอง ล้านค่ะ รุ่นนี้มีระบบสแกนลายนิ้วมือด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็น Android เก้า นะคะ จะมีแรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ จะมี สอง สีนะคะ เป็นสี green กับสี blue ค่ะ แล้วก็รองรับ สอง ซิมการ์ดค่ะ ไม่รองรับ ห้าจี
อ่าโอเคนะครับสำหรับตัวอ่า realme ห้า ไอ นะครับ ย้ำตัวนี้คือ ห้า ห้า ไอ นะครับ มันจะมี realme ห้า แล้วก็ที่ออกมาใหม่ก็จะเป็น ห้า ไอ นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูอ่ามือถือตัวจริงๆนะครับ ที่ร้านออมทรัพย์โมบายได้เลยนะครับผมก็จะมีให้ลูกค้าเลือกดูอยู่หลายนะครับในตู้นี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ
ไลค์กดแชร์ subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้